สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ แดดแจ่มๆครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้บ่าวตึงอยู่บ้านสามแยกครับ สามแยกคำโพนนะครับ เด้อมาเปิดราคางัวให้คอกงัวแม่ติ๋มครับพี่น้องครับ ยกชุดเลยครับ แม่สาวหนึ่งโตครับ แล้วก็แม่ลูกโคมหนึ่งครับ เปิดไว้50ครับพี่น้องครับ เปิดไว้50ครับ สามารถโทรมาต่อรองกับคุณแม่ได้ครับ ตัวนี้เป็นแม่สาวครับ ลูกแม่เดียวกันครับ สดแห้งครับงวดตัวนี้ครับ โค้งสางใหญ่ดีครับ ความหนาบ่ต้องห่วงครับ เรื่องความหนาครับ หนาดีเชิดดีครับตัวนี้ครับ มือหน้าตาครับพี่น้องครับ ตัวนี้เกิดจากลูกผสมโตมากครับ กีบเล็บขอเท่างามครับ โอ้จับได้ครับ จับได้บายได้ครับนี่ครับ ยกชุดครับ50,000ครับพี่น้องครับ สนใจโทรมาหาแม่ติ๋มได้ครับ งัวสีแดงๆหนาๆครับลำตัวยาวๆครับ พ่อมันได้จักปีแล้วพ่อ ปีหนึ่งบ่ ปีกว่าแล้วครับตัวนี้ครับ ปีกว่าครับ แม่ลูกเดียวกันแม่นบ่ แม่ลูกเดียวกันครับพี่น้องครับ แม่สาวปีกว่าครับล่อผสมครับ แดงเป็นแดงครับ หนาเป็นหนาครับตัวนี้ครับ ลำตัวยาวบือลึงงามครับตัวนี้ครับ หูดีอยู่ครับ หูดีอยู่ครับคุณนะครับ สีสันสดใสครับ
สนเข้าไม่เลยจับเบิดเลย
สนเข้าไม้ครับ บ่แค่ครับงวดตัวนี้ครับ โอ้ยืนงามครับเชิดดีครับ นี่ครับคุณพ่อครับ เปิดไว้50,000ครับต่อรองได้นิดหน่อยครับเพิ่นว่าครับ ว่าหูหูครับเพิ่งเชื่องครับเพิ่งสนเข้าไม้ครับ
สนเข้า
หูแห้งครับ ยกชุดครับ50,000ครับอยู่บ้านสามแยกคำโพนครับ อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ
ลูกน้องมันแหงติจบนะ
สนใจโทรหาแม่ติ๋มได้นะครับ เด้อ ตัวนี้เป็นงัวสาวปีกว่าครับ ลำโตยาวดีครับ สดดีนะครับ ยกชุดเลยครับพี่น้องครับ เงาหางใหญ่ครับ เพศดำครับลำโตยาวครับ ความสูง130ได้ครับ130เลยพุ่นละครับนี่ครับ อู้สีครับบ่ต้องห่วงครับ เรื่องสีหน้าตาครับความหนาครับ สนใจโทรหาแม่ติ๋มโดยตรงนะครับ เด้อ สุดยอดครับ โอ้ยสีครับโปวดแล้วครับหนังหนาดีย่นดีครับ หูตัวละครับ พี่น้องครับหูครับสาวตัวนี้ครับ
ว่าสนเข้าไม่บ่ได้หูไป
อายุปีกว่าครับ ยืนงามครับ เชิดดีครับ เอาไปเบิ้งแม่ลูกครับอันนี้ครับ ยกชุดครับ
น้อง
สามตัวครับอันนี้น้องเพื่อนครับน้องเพื่อนครับเป็นลูกเพศผู้ครับ
4 เดือนกว่า
4 เดือนกว่าครับ โอ้ยหนาเป็นหนาครับขนาดผสมโตครับ เบิ้งครับความหนาเพื่อนครับ เพศผู้4 เดือนกว่าครับ หมอสำหรับไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงก็ได้ครับ อู้ลำโตยาวครับหนาครับ หนาหนาย่นย่นครับแข้งขาใหญ่คอขาใหญ่ครับ
ขาลูกยกขายกขาลงยกขาไว้น่านยกขาเลย ไม้ห้ำยกขาเลย
<laughs> แม่กระโพนดีครับพี่น้องครับแม่สูง 130ได้ครับนั่นสั่งได้ครับพี่น้องครับ
ยกขาขึ้นลูก ยกขาขึ้น
คุณพ่อบอกอยากยกขาครับสั่งยกขาก็ได้
ยกขาหลังขึ้นลูก
โอ้สั่งยกขาก็ได้ครับพี่น้องครับหู้ครับ เป็นมูเลนก็ได้เด็กหน่อยก็ได้ครับนี่ครับหู้ครับ
ไปเลยว่าเป็นไร
คุณนะอุ้ย
บอกยกขาก็ยกโลด
ยกขายกขา ยกขา
ยกขาด้วยลูกยกขานี่ยกขึ้นยกขึ้น
ยกขา เบิ่งครับพี่น้องครับ4 เดือนกว่าน่ะยกขาสู้ครับ
มันยก ขาขึ้นเลยเลย
มักให้เกาให้เลนน้ำครับ
บอกยกขาก็ยกเลย
แม่เพิ่นนี่ได้ลูกจักตัวพ่อ
ลูกเจ็ด
ได้ลูก7 ตัวบุ้ยครับพี่น้องครับเบิ้งครับ ว่าลูก7 ตัวบ่ทันได้เฒ่าได้ครับพี่น้องครับ ถ้าเอาเขาขานี้ออกได้ให้มันซ้ำกันนี่โอ้ยจบเลยครับพี่น้องครับไปแต่งเอาเด้อครับเด้อ
แข็งดี
แม่นี่ให้ลูกหนาดีครับ
ซื้อแบบ เจ็ด
ลูก7 ตัวครับพี่น้องครับบ่ทันเฒ่าครับขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูของเขาครับ มันเลี้ยงงัวดีเพี้ยนงัวดีครับ เนื้อหนังยังซุ่มๆสดๆเลยครับ3 ชุดนี่ครับเปิดไว้50ครับต่อรองได้นะพ่อเนาะ ต่อรองได้อีกครับพี่น้องครับ จังโทรหาแม่ติ๋มครับเดี๋ยวบ่าวตึงใส่เบอร์โทรไว้ให้ครับ ด่วนครับด่วนงัวเป็นแต่ซื้อเป็นแต่ซื้อครับหูแห้งครับ เบิ่งเงาเขาครับพี่น้องครับแต่งเอาได้ครับคานี้ครับ ต่อออกให้ซ้ำกันครับพี่น้องครับไม่มีปัญหาครับงัวสดดีครับ กีบเล็บขอเท่างามครับ ลูกไส้ยางมาหาเลยครับพี่น้องครับ ให้ลูกน้าดีแห้งครับแม่นี่ครับบ่ผิดหวังครับ อุ้ยขนาดเกิดจาก พอผสมโตครับนี่ครับ เบิ่งครับคอขาครับคอขาใหญ่ๆครับ
ใช่แล้วผสมเทียมจะเกี่ยวแล้ว
พุ่นนะครับคอขาใหญ่ๆครับหูแห้งครับ ประกันความหูเลยครับ เหรียญน้ำกระไดครับ เอื้อยน้องกันครับนี่ครับ3 ตัวนี่ครับ50ครับคุณพ่อเปิดไว้ครับ สนใจโทรมาครับพี่น้องครับอยู่บ้านสามแยกครับ อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ แม่สดดีนมซีเต้าครับ หยิบเล็บกอเท่างามครับ เพศดำดีครับพ่วงหางใหญ่ครับ โพนดีครับ พอซื้อครับพี่น้องครับหมดชุดนี่ครับ50,000ครับต่อรองได้อีกครับ ใครบ่มีรถกะโทรหาบ่าวตึงได้ครับ บ่มีรถอยากได้งัวน้ำพอครับกะโทรหาบ่าวตึงได้ครับ เดี๋ยวบ่าวตึงแกให้ค้นให้ครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับบ่าวตึงจะคง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ พอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม ว่ามีเลยแม่ เสียใจด้วย ผมยานเป็นหมันนะ อ้วนปาน ปีนี้บ่หมานเว้ย บ่หมานบ่คือปีกาย